เปิดโปรไฟล์หนุ่มหน้ามน สูงโปร่ง หล่อเท่ รักครั้งใหม่แจ็คกี้ ชาเคอลีน ดีกรีพระเอกร่วมช่อง หลังมีภาพหลุดควงเดินห้างกินชาบู หลังจากมีภาพหลุดแม่น้องบอง แจ็คกี้ ชาเคอลีน ว่าเหมือนตอนนี้กำลังจะ in love กับพระเอกน้องใหม่ อย่างน้องน้อย สูงโปร่ง หล่อเท่ นิสัยดี ตามเอาอกเอาใจนางเอกสาวของเราไปแทบทุกที่ เพราะในก่อนหน้านี้จะควงกันไปกินชาบูก็มีแต่คนตาดีเห็นทั้งคู่พากินเดินสำเพ็งมาแล้วค่ะทำเอาชาวโซเชียลตามหากันให้วุ่นวะวุ่นวาย หนุ่มคนนั้นคือใครกัน โดยทางเพจดังเฉลยออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าเป็นพระเอกน้องใหม่จูเนียร์กาจบัณฑิต ที่เจ้าตัวกำลังมีผลงานอยู่ด้วยกันนั่นเองค่ะ ซึ่งได้มีผลงานละครร่วมกันอย่างเรื่อง สิบแปด มงกุฎสะดุดเลิฟนั่นเองล่ะค่ะ สำหรับหนุ่มจูเนียร์กาจบัณฑิต ทีเดียวว่าเกิดวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ทางด้านการศึกษาจบการศึกษาด้านสถิติคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปัจจุบันเป็นนักแสดงหนุ่มหล่อดาวรุ่งมาแรงที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก และเริ่มตั้งใจถ่ายแบบถ่ายโฆษณาหรือ เอ็ม วี เพื่อนำเงินไปเรียนต่อในระดับปริญญาโทจะได้ไม่ต้องขอเงินพ่อแม่ แต่ก็ได้มีงานละครเข้ามาละครเรื่องแรกคือ ยมทูตกับภูตสาวนั่นเองค่ะ